จากเหตุการณ์ที่คนงานเสียชีวิตในบ่อหมักปลาร้านะครับ ซึ่งแพทย์ชันสูตรศพออกมาพบว่าเจอเลือดสีเขียว ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่เลือดจะเป็นสีเขียว เพราะว่าเวลาที่เราตกลงไปในบ่อลักษณะแบบนี้ครับ มันย่อมมีก๊าซที่ชื่อว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งไฮโดรเจนซัลไฟด์ถ้ามันเข้าไปทำปฏิกิริยากับเม็ดเลือดนะครับ มันก็จะทำให้เลือดเป็นสีเขียว เพราะปกติแล้วเลือดเนี่ยมันจะต้องทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แต่เนื่องด้วยเป็นที่อับอากาศ อากาศไม่มีออกซิเจนไม่มีหรือมีน้อย ดังนั้นเนี่ยไฮโดรเจนซัลไฟด์มันจึงเข้าไปรวมกับเม็ดเลือดจึงกลายเป็นสีเขียวครับ ถ้าลักษณะเป็นถึงขนาดเนี้ยเป็นไปได้ที่ในบ่อนั้นน่าจะมีความเข้มข้นของก๊าซไข่เน่าอยู่เป็นจำนวนมากๆครับ แต่ถ้ามองจากเคสนี้แล้วสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการที่ก๊าซไข่เน่าเข้าไปรวมตัวกับเม็ดเลือดแดงครับ จนทำให้เม็ดเลือดแดงไม่มีออกซิเจน แล้วก็กลายเป็นสีเขียว ข้อมูลตรงนี้ได้มาจาก McGill University นะครับ